Audio Jungle.
This lower tail shows that the wolf is more relaxed. ถ้าหางมันยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ แสดงว่ามันรู้สึกสบายอารมณ์มากนะคะ ต่อมา This half tail tuck with a low back shows that the wolf is giving in to another wolf. ถ้าหางมันจุกลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันกำลัง giving in ก็คือมันยอมแพ้นั่นเอง tuck นะคะก็คือลักษณะของหางที่มันทำไมคะ จุกเข้า ส่วนการ giving in ก็คือมันยอมแพ้นะคะ มันยอมแพ้ให้กับตัวอื่นๆ This full tail tuck with a lower back shows that the wolf is very afraid of something. ในกรณีที่หางมันจุกเข้าไปแบบนี้ แสดงว่ามันกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เรามาดูหน้า 80 ค่ะ grammar นะคะ เป็นเรื่องของ possessive adjective อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ adjective เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ใช้ขยายคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ เราควรจะต้องรู้หนึ่งอย่างว่าตำแหน่งของ adjective เนี่ยจะต้องวางอยู่หน้าคำนามหรือหลัง verb to be นะคะ หน้าคำนามตัวที่มันขยายหรือหลัง verb to be นะคะ เรามาดูกัน Look at the words in pink and green. What do they mean in Thai? นะคะ เรามาดูกันว่าในสีชมพูและสีเขียวเนี่ยมันแปลว่าอะไรในภาษาไทยนะคะ I เปลี่ยนเป็น my แล้วก็ mine we our ours you your yours he his his she her hers they their theirs มาดูกันฝั่งนี้ It's my dog. It's our dog. It's your dog. It's his dog. It's her dog. It's their dog นะคะ ส่วนอันนี้ It's mine. It's ours. It's yours. It's his. It's hers. It's theirs นะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยก็คือ possessive adjective นั่นเองนะคะถ้าเราใช้คำนี้เราจะต้องตามหลังด้วยคำนามนะคะ my book our cat อย่างนี้เป็นต้น มาดูกันข้างล่างค่ะ We use my our เห็นไหมคะ ตามที่ครูบอกเลยตัวสีชมพูบวกด้วย noun เช่น my man cub went into the cave ลูกคนเนี่ยเข้าไปในถ้ำ The wolf became his family หมาป่าครอบครัวหมาป่ากลายเป็นครอบครัวของเขา his นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็ family เป็นคำนาม possessive adjective แล้วก็ตามด้วยคำนาม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูใช้ตัวสีเขียวก็คือ my ours แถวสีเขียวแถวนี้นะ จะไม่ต้องตามด้วยคำนามนะคะ จะไม่ต้องตามด้วยคำนาม without nouns นะคะ The man cub is mine นี่ได้เลย No, he's ours. ผู้ชายเด็กผู้ชายน่ะ เด็กผู้ชายน่ะ ลูกคนเหล่านั้นน่ะ ลูกคนน่ะเป็นของฉัน ไม่ใช่ เขาเป็นของพวกเราต่างหาก Is this his clothes or hers? It's his. เห็นไหมคะ นี่คือเสื้อผ้าของเขา หรือของเธอ It's his ก็คือของเขานั่นเอง ไม่จำเป็นต้องมี noun ตามหลังถ้าใช้แบบนี้นะคะ อันนี้ต้องจำนะคะเด็กๆ แถวสีชมพูตัวนี้เรียกว่า possessive adjective จะต้องตามด้วยคำนาม ส่วนตัวนี้ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องสามารถใช้เป็นประธานก็ได้ หรือเป็นกรรมในประโยคเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ มาดูในหน้า 84 นะคะเด็กๆ Chat and Match เป็นเรื่องของ Tiger กับ Cat นะคะ หน้า 84 เป็นเรื่องของ Tiger ส่วนในหน้า 85 เป็นเรื่องของ Cat นะคะ เรามาดูกัน เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเสือแล้วก็แมวนะคะ The tiger is the largest wild cat in the world. เสือเนี่ยเป็นแมวป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก It can weigh between 240 to 500 kilograms. มันสามารถหนักได้ถึง 240 ถึง 500 กิโลกรัม Its body can be 2 meters long. ตัวมันเนี่ยยาวได้ถึง 2 เมตร Its tail can be about 1 meter. หางของมันเนี่ยนะคะ สามารถยาวได้ถึง 1 เมตรด้วยกัน Males are larger than females. เสือตัวผู้ก็จะตัวใหญ่กว่าเสือตัวเมีย Each tiger has a different pattern of stripes. The stripes help it to hide well in tall grass. เสือแต่ละตัวเนี่ยจะมีลวดลาย strip นะคะ ก็คือลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งลายของมันเนี่ยจะช่วยให้มันซ่อนตัวอยู่ในหญ้าที่สูงๆเนี่ยได้ดี This big cat hunts at night. เสือเนี่ย big cat ก็คือแมวตัวใหญ่ก็คือเสือมันเป็นแมวใช่ไหมคะ จะออกล่าตอนกลางคืน It can see very well in the dark. มันมองเห็นได้ดีมากในที่มืด It eats everything from fox to buffaloes, but its favorite dinner is a deer or a pig. มันกินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกบไปจนกระทั่งถึงควายนะคะ แต่ว่าจานโปรดที่มันชื่นชอบก็คือเจ้ากวางหรือเจ้าหมูนั่นเอง It needs about 6 kilograms of food each day. เสือเนี่ยนะคะต้องการอาหารมากถึง 6 กิโลกรัมต่อวัน It eats until it is full. Then it covers up the food and comes to finish it later. มันจะกินจนกว่ามันอิ่ม หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะ cover up คำว่า covers up ก็คือการซ่อนนะคะ มันจะซ่อนอาหารไว้แล้วก็จะกลับมากินให้หมดทีหลัง The tiger enjoy water. The tiger enjoys water ก็คือเสือเนี่ยมันชอบน้ำ It swims well and likes to cool off in streams. มันว่ายน้ำเก่งแล้วก็ชอบไปอยู่ในน้ำที่มันเย็นๆนะคะ cool off ก็คือแบบเหมือนคลายความร้อน It is an excellent jumper and can jump 10 feet off the ground. มันเป็นนักกระโดดที่ยอดเยี่ยม มันสามารถกระโดดได้สูงจากพื้นถึง 10 ฟุตด้วยกัน You can hear its roar as far as 3 kilometers away. There are fewer tigers in the wild now. เขาบอกว่าคุณจะสามารถได้ยินเสียงคำรามของมันไกลถึง 3 กิโลเมตรด้วยกัน ในปัจจุบันนี้นะคะ มีเสือจำนวนไม่มากแล้วนะคะ ที่อาศัยอยู่ในป่า ต่อมาในหน้า 85 ฟังเรื่องของเสือไปแล้ว ตอนนี้เรามาฟังเรื่องของแมวบ้างนะคะ People and cats have probably lived together for more than 4,000 years. When เขาบอกว่าคนแล้วก็แมวเนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันมามากกว่าเป็นเวลา 4,000 ปีแล้วนะ When people began farming and storing grain, mice came for the grain. เมื่อคนเนี่ยนะคะเริ่มที่จะทำเป็นชาวนานะคะทำสวนปลูกพืชทำไร่ มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตพวกธัญพืชต่างๆ หนูเนี่ยก็มากินธัญพืชเหล่านั้น Then cats came for the mice. แมวก็มากินหนูอีกที In ancient Egypt ในสมัยอียิปต์โบราณ cats went with hunters to help pick up birds too. เขาบอกว่าในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ยแมวก็ออกไปล่านะคะ ออกไปกับนักล่าเพื่อที่จะไปล่านกด้วยเช่นเดียวกัน The house cat probably came from the African wild cat. ส่วนแมวบ้านที่เราเลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้บางทีก็อาจจะมาจากแมวป่าสายพันธุ์แอฟริกันนะคะ Its body can be between 12 to 20 inches long. คือตัวของมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 12 ถึง 20 นิ้วนะคะ Its tail can be from 0 to 15 inches. หางของมันเนี่ยอาจจะยาวถึงตั้งแต่ 0 ถึง 15 นิ้วด้วยกัน It can weigh between 2 to 8 kilograms. It can see very well in the dark. มันหนักได้ถึง 2 ถึง 8 กิโลกรัมนะคะ ระหว่าง 2 ถึง 8 กิโลกรัม มันสามารถมองเห็นได้ดีในตอนกลางคืน Its whiskers help it feel things and fill small spaces.
Whisker นะคะ ตัวนี้คือหนวดมัน หนวดมันเนี่ยสามารถทำให้มันได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆนะคะ คือมีความ sensitive ในการรับรู้สิ่งต่างๆ It can swim but it hates water. จริงๆ แล้วแมวสามารถว่ายน้ำได้แต่แมวเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำนะคะ Cats eat meat จริงๆ แล้วแมวเป็นสัตว์กินเนื้อ Their favorite food is fish. อาหารจานโปรดของแมวนั่นก็คือปลา Do not give milk or chocolate to cats. เขาบอกว่าอย่าให้แมวกินนมหรือช็อกโกแลตนะคะ Both will give them stomach problems. ทั้งช็อกโกแลตและนมเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับท้องของแมว Cats like to lick their fur clean. แมวนี่นะคะจะชอบ lick lick ก็คือเลีย fur ก็คือขน ทำความสะอาดขนของมันด้วยการเลีย So they eat grass to take out balls of fur, hair balls from their throats and to help digest food. เขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยมันนะจะกินหญ้าเพื่อที่จะช่วยเอาพวกขนที่ติดอยู่ในลำคอออกมา รวมทั้งเป็นการช่วยย่อยอาหารด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแมว กลับมาสู่บทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะ Project 6 Camps and Trips นะคะ Camps and Trips นะคะ การไปเข้าแคมป์รวมถึงการไปท่องเที่ยวการเดินทางนะคะ trips นะ เรามาดูกันว่า Project 6A at an English Camp น้องๆ เคยไปกันหรือเปล่าคะ ไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษ เรามาดูกันว่าตรงนี้เขาต้องการให้เราเรียนรู้อะไรนะคะ Part แรกเลย Chat and Match an English Camp อย่าลืมเปิด CD ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะพาดูคำศัพท์ที่อยู่ตรงนี้นะ English Camp Timetable Day 1 Timetable คือตารางเวลานั่นเอง เวลาที่เราจะไปค่ายเนี่ยคุณครูก็จะต้องแจกตารางเวลาให้กับเราใช่ไหมคะว่าเวลาไหนทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน 7 o'clock leave school for หัวหิน by bus 7โมงเช้าเนี่ยนะคะ รถก็จะออกจากโรงเรียนเพื่อเดินทางไปยังหัวหินนะคะ รถบัสนะคะ 10 o'clock arrive at หัวหิน Camp House unpack 10โมงเช้าเนี่ยก็เดินทางไปถึงหัวหิน Camp House นะคะ เราก็จะทำการ unpack เวลาที่เราทำการแพ็คกระเป๋าเราก็เรียกว่า pack ใช่ไหมคะ unpack ก็คือการนำเสื้อผ้าออกจากกระเป๋านั่นเองเรียกว่า unpack นะคะ 10:30 English games on the lawn นะคะ English games on the lawn เขาบอกว่าก็มีการทำกิจกรรมภาษาอังกฤษบนทุ่งหญ้านะคะ บนหญ้าทั่วไป ทีนี้ midday ค่ะ 12 o'clock collect your lunch box collect your lunch box ก็คือไปรับอาหารกลางวัน 13 หรือ 1 o'clock in the afternoon, walk around the area, study the trees and the birds. เขาบอกว่าก็เดินรอบๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็นกสายพันธุ์ต่างๆ 16 หรือ 4 o'clock, back by the pool, free time to swim. กลับไปยังสระว่ายน้ำเป็นเวลาปล่อยฟรีเลยให้ออกกำลังกายให้ว่ายน้ำกันนะคะ 18 or 6 o'clock, dinner in the dining hall. ให้ทานอาหารเย็นในห้องรับประทานอาหารนะคะ ห้องจัดเลี้ยง 20 or 8 นะคะ in the evening. Campfire เป็นกิจกรรมรอบกองไฟ songs and games มีการร้องเพลงแล้วก็เล่นเกม 21 หรือว่า 9 o'clock at night นะคะ ก็คือ bedtime bedtime คือเวลาเข้านอน เรามาดูกันภาพ A ถึง I นะคะ Leave school น่าจะเป็นข้อ D dog นะคะภาพ D dog นะคะ leave school ต่อมา arrive หัวหิน ถึงที่หัวหินแล้วก็ unpack unpack นะคะ ก็คือเอาของออกจากกระเป๋าข้อ I นั่นเอง unpack เล่นเกมบนทุ่งหญ้าภาพไหนเอ่ย ข้อ A นะคะ ข้อ A ต่อมาทานอาหารกลางวันไปรับอาหารกลางวันได้ที่คุณครูนะคะ B ให้เดินไปรอบๆ เพื่อสำรวจต้นไม้แล้วก็นกนะคะ ข้อภาพอะไรคะ G นะคะ ส่วน free time to swim นี่แน่นอนเลย C เวลาอาหารเย็นค่ะ เวลาอาหารเย็นใน dining hall ต้องเป็นภาพ H campfire นะคะ มีเพลง มีเกม F แล้วก็ bedtime สุดท้ายเป็น E นะคะเห็นไหมคะ มีคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะแยะเลย